วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ทั้งวันมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับข้องการเมืองนี้มากทีเดียวนะครับแต่ว่า เป็นความเคลื่อนไหวที่อาจจะหนักไปทางด้านของวาทกรรมของการตอบโต้ไปมามากกว่านะครับยังไม่ได้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นนั้นจะลงเอยยังไงนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ทางซีกรัฐบาลหรือว่ารักษาการรัฐบาลเนี่ยออกมาตอกย้ำจุดยืน ที่จะไม่มีการให้นายกหรือว่าครม.นี่ลาออกนะครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็พูดชัดเจนนะครับ
ครับ
ว่าจะไม่มีการลาออกจากการทำหน้าที่เป็นรัฐบาลนะครับแต่ว่าประเด็นที่ทำให้สื่อมวลชนสนใจมากเป็นพิเศษ ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ตอบคำถามจากนักข่าวนะครับในระหว่างการแถลงข่าวที่
ครับ
สโมสรกองทัพบกนะครับที่ใช้เป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ใช่ครับ
เป็นคำถามที่คงโดนใจคุณยิ่งลักษณ์มากนะครับก็คือเป็นกระแสต่อต้านตระกูลชินวัตรนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นหลักละที่ทาง
ครับ ครับ
กลุ่มคุณสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปสเนี่ยชูมาตลอดก็คือไม่ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมีคนจากตระกูลชินวัตรเนี่ยอยู่ในวงการเมือง
ใช่
และถึงขั้นที่ว่าถ้าไม่อยู่เมืองไทยได้ก็จะดีที่สุดนะครับนี่เป็นคำถามที่คุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ตอบแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่นักข่าวถามคุณยิ่งลักษณ์ตรงๆมารู้สึกยังไงที่มีคนออกมาขับไล่คนในตระกูลชินวัตร
ถือว่าบรรยากาศในการให้สัมภาษณ์เปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับคือก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องว่าจะยังไม่ลาออกจากการเป็นนายกรักษาการ
นี่
แต่พอเจอคำถามนี้เข้าไปเนี่ย นักข่าวสังเกตได้ทันทีเลยว่าน้ำตาคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอ่อขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
แล้วน้ำเสียงก็เรียกเรียกได้ว่ากลั้นสะอื้นเหมือนกัน
อืมอืม
และหลังจากบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็หันหน้าหนีแล้วก็กลับไปเลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะสะกดอารมณ์อยู่อีกแล้วทำให้กลายเป็นประเด็นในวันนี้เหมือนกันว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยน่าจะเหนื่อยมากกับการถูก ข้อเสนอที่ที่ไม่สามารถปฏิบัติได้โดยเฉพาะข้อเสนอที่ไปถึงครอบครัวของเธอครับ
ใช่ใช่คำตอบของคุณยิ่งลักษณ์ในประโยคที่ ทำให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยพูดด้วยเสียงสั่นเครือแล้วก็มีน้ำตาออกมาก็คือว่า คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเนี่ยแหละเราก็เป็นคนไทยด้วยกันไม่ใช่หรือใช่ไหมครับเจ้าถึงขั้นไม่ให้อยู่ในประเทศหรือว่ายังไงนะครับประโยคนี้พูดจบเนี่ยก็
ครับ ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ก็สะบัดหน้า
ครับ
ไปนะครับ
ก็คือหันหลังออกไปเลยครับ
แต่ว่าที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับชั่วโมงเศษๆหลังจากนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เดินทางไปที่
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับเพื่อประชุมร่วมกับสอรสนะครับซึ่งดูแลเรื่องความสงบเนี่ยปรากฏว่าบรรยากาศหรือว่าท่าทีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยมีทั้งสื่อมวลชนทั้งโลกออนไลน์ก็เอาบรรยากาศ โดยเฉพาะสีหน้าคุณยิ่งลักษณ์คราบน้ำตากับรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่ตามมาอีกชั่วโมงให้หลังเนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่าว่าแน่นอนถ้าฝ่ายที่ไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกนี่เป็นการเล่นละครหรือเปล่านะครับแต่ว่าฝ่ายที่อยู่ข้างคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์พูดด้วยความรู้สึกจากใจจริงๆนะครับนี่ก็เป็นภาพที่
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ที่ทำให้วันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นประเด็นสำคัญของข่าวละ แต่ว่าที่อาจจะเป็นเนื้อหาสำคัญมากเป็นพิเศษในวันนี้ก็คงจะเป็นการที่ คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ซีกของรัฐบาลเนี่ยก็ยืนยันว่าเส้นตายที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเลขาธิการกปปสเนี่ยขีดไว้
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ให้คุณยิ่งลักษณ์และก็รัฐบาลเนี่ยหยุดการทำหน้าที่เนี่ย ก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีการทำตามเส้นตายที่คุณสุเทพขีดไว้นะครับ
ใช่ครับคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่านอกจากที่คุณยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็ได้ให้คุณประชาพรหมนอกกับคุณชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นนายกเออโทษนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรมออกมาแถลงชัดเจนว่าการไม่รักษาการเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญหนึ่งแปดหนึ่งกำหนดเอาไว้มาตราหนึ่งแปดหนึ่งกำหนดเอาไว้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วถ้าเกิดหากไม่ทำเนี่ยอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ ครับ
ดังนั้นรัฐบาลยืนยันที่จะต้องรักษาการต่อไปครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดยืนที่ที่ชัดเจนของรัฐบาลแต่ว่าทางฝ่ายกปปสนะครับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยซึ่งก็เป็นแกนนำอีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็ยังยืนยันในเส้นตายที่ขีดไว้
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ใช่
และบอกว่าถ้าไม่ทำตามเส้นตายที่ขีดไว้เนี่ยก็จะมีการยกระดับการชุมนุมต่อไป
ครับ
ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะยกระดับยังไงต่อไป นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งละที่จะต้องจับตาดูว่าสี่ทุ่มครึ่งวันนี้ คุณสุเทพก็จะขึ้นเวทีปราศัยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแถลงการตามมาอีกอีกกี่ฉบับนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าคงต้องตอบคำถามแล้วว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลรักษาการชุดปัจจุบันเนี่ย ไม่ทำตามเส้นตายที่ขีดไว้เนี่ยทางคุณสุเทพจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปนะครับ
ครับงานนี้อาจจะไม่เป็นแถลงการเหมือนช่วงเย็นนะครับแต่
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะคำสั่งเหมือนที่คุณสุเทพอ่านตอนสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานเนี่ยเพราะเมื่อวานตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้คำว่าแถลงการแต่เรียกว่าเป็นคำสั่งของกปปส ซึ่งคุณสุเทพน่าจะหมายถึงว่าเป็นการพูดที่แข็งขันมากกว่าใช้คำว่าแถลงการครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ก็ต้องก็ต้องดูแหละครับเพราะว่าคุณสุเทพประกาศเสียงแข็งขันมากเมื่อวานนี้ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า
ครับ ครับ
คุณสุเทพจะทำอย่างไรถ้ารัฐบาลยังไม่ยอมเดินตามเส้นตายที่ขีดไว้ซึ่งถ้าฟังน้ำเสียงวันนี้แล้วคงยากนะครับเพราะว่าทั้งตัวนายกเองนะครับทั้งคนในครม.เองก็ออกมายืนยันเสียงเดียวกันเลยว่า
ครับ ครับ
นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราถอยมามากที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้มีประเด็นอีกน่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือจะมีนักวิชาการทั้งสองฝั่งเลยนะ
ครับ
ฝั่งที่อาจจะวิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งลักษณ์มากอีกฝั่งนึงที่เชียร์รัฐบาลมากเนี่ย
ครับ
มีการออกแถลงการมีการแถลงข่าวในเวลาที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ซีกหนึ่งก็คือคุณธีรยุทธ์บุญมีนะครับอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยา
ใช่
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่ง ตลอดการแถลงข่าวซึ่งใช้เวลามากทีเดียวเป็นเวลาชั่วโมงกว่านี้นะ คุณธีรยุทธ์ก็ชื่นชมการเคลื่อนไหวการออกมามีส่วนร่วมของประชาชน ใน กระบวนการ เป่านกหวีดเที่ยวนี้นะครับซึ่งคุณธีรยุทธก็มองว่าเป็นการตื่นตัวของประชาชนที่มันมีความสำคัญมากนะครับ
ครับ ครับคุณธีรยุทธ์ใช้คำว่าเป็นปฏิวัตินกหวีด
อ่า
แล้วก็ใช้คำว่าประชาภิวัตน์เหมือนที่คุณสุเทพใช้เมื่อคืนนี้
ครับ
คุณธีรยุทธ์บอกว่าเป็นอำนาจอะไรว่าเป็นสิทธิ ของประชาชนในการตอบสนองกับรัฐที่ที่ไม่ไม่เอื้อกับประชาชนการละเมิดกฎหมายก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีเหมือนกันอันนี้คุณธีรยุทธ์ให้ให้คำนิยามอย่างนี้ไว้ แต่คุณธีรยุทธ์ก็ได้บอกว่าการปฏิวัติประชาชนในประเทศเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างยากนะ
ครับ
สามปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดยากคือ หนึ่งคือการรับรองจากประมุขของประเทศ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องได้รับการรับรอง สองการยอมรับจากกองทัพและข้าราชการ จุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณสุเทพกำลังพยายามทำอยู่คือขอให้ข้าราชการไม่ไปปฏิบัติงานหยุดการทำงานแล้วก็
ครับ
ขอให้กองทัพอยู่อยู่กับเขา แล้วก็สามคือการยอมรับจากประชาชน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างยากเพราะว่าการยอมรับจากประชาชนเนี่ยต้องหมายถึงว่าการยอมรับจากทุกฝ่าย คุณธีรยุทธ์บอกว่าถ้าเกิดกปปสเนี่ยเร่งเร็วเกินไป เร่งจะทำความเข้าใจเร็วเกินไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ประชาชนยิ่งลังเลเท่านั้น
ครับ
คุณธีรยุทธ์บอกว่าต้องค่อยๆให้ข้อมูลค่อยๆให้ความรู้ไป แล้วที่สำคัญอาจจะมีการไปถึงการทำประชามติ ว่าประชาชนเนี่ยเห็นด้วยกับแนวทางของกปปสหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นความเห็นของคุณธีรยุทธ์บุญมีแหละครับซึ่งน้ำเสียงก็แน่นอนก็
ครับ
เห็นด้วยกับ การออกมามีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับและคุณธีรยุทธ์บุญมีก็ถือโอกาสนี้วิพากษ์วิจารณ์ระบอบทักษิณเต็มที่นะ
ครับ
ใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับมีช่วงหนึ่งเนี่ย ใช้คำคำนี้ซึ่งหลายคนอาจจะงงๆว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่คือเป็นระบบสมสมจร นะครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าพรุ่งนี้คงจะมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับและเอาคำนี้ไปพาดหัว
ครับ
ซึ่งความหมายของคำนี้คุณธีรยุทธ์ก็พยายามอธิบายว่าก็เปรียบเหมือนสุนัขที่สมสู่ไม่เลือกที่นะครับนี่ก็เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากนะ
ครับ ครับ
ก็คงจะมีเสียงตอบโต้แน่นอนแล้วครับจากฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มนักวิชาการที่
ใช่ครับ
ชัดเจนมากครับที่ผ่านมานี่ก็มีจุดยืนที่ค่อนข้างจะเอียงข้างรัฐบาลพอสมควรใช่ไหม
ก็ใกล้ก็ ก็ใกล้รัฐบาล เห็นรายชื่อเราก็จะรู้ว่าก็เช่นรายชื่ออาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์ชันวิทย์เกษตรศิริวิโรจน์อารีอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ด้วยกันเขามีความเห็นออกมาบอกว่าเป็นแถลงการชัดเจนเลยครับในสามประการก็คือว่า
ครับ
บอกว่ามาตราสามที่กปปสอ้างเนี่ย ไม่สามารถทำได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจประชาชนหรือให้อำนาจใดๆในการสถาปนาสภาประชาชน ถ้าอยากทำ ต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็เรื่องมาตราเจ็ดเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการตีความประหลาดแล้วก็รวมไปถึงการให้นายกออกจากรักษาการเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญทำไม่ได้
ครับ
และข้อสุดท้ายในแถลงการเป็นการแนะนำว่าต้องการให้มีการปฏิรูปประเทศเกิดขึ้น
อืม
ดังนั้นการปฏิรูปประเทศทำได้ยังไงก็คือให้ไปทำประชามติซึ่งคล้ายๆคุณยุทธ
ครับ
ให้ไปทำประชามติว่าประชาชนต้องการปฏิรูปการเมืองแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังจากนั้นก็ให้ทุกพรรคมาตัดสินใจร่วมกันครับ
ครับนี่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากเพราะว่า แม้แต่กลุ่มนักวิชาการนะครับซึ่งควรจะเป็นกลุ่มที่มีความเห็นออกมาแล้ว คนในสังคมเนี่ยถ้าดูจากอดีตนะ
ครับ
ควรจะฟังมากเป็นพิเศษเพราะว่าจะเป็นความเห็นที่ คนในสังคมเชื่อว่าเนี่ยไม่ไม่เอียงข้างก็กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมาเนี่ยแต่ว่า เพราะว่าสถานการณ์การเมืองปัจจุบันนี่ไงก็ทำให้แม้แต่นักวิชาการเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้รับความชื่นชมความไว้ใจจากสังคมนะตอนนี้ก็ถูกแบ่งเป็นสอง ซีกเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แล้วทำให้มันยากมากยิ่งขึ้น ในการพยายามที่จะหาความเห็นที่อย่าบอกว่าเป็นกลางเลยเป็นความเห็นที่คนในสังคมไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามฟังแล้วเนี่ยให้ความสำคัญให้ความเชื่อถือ เหมือนเมื่อก่อนนี่ไง
ครับ
นี่ก็นี่เป็นสิ่งที่หนักอกหนักใจใครก็ตามที่พยายามจะเข้ามาสร้างบรรยากาศของการปรองดองของการพูดคุยกันเนี่ยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จัดเวทีใช่ไหมนักวิชาการมาแล้วก็นักวิชาการมีความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็เชื่อว่านี่เป็นความเห็นที่มันบริสุทธิ์ไงเป็นความเห็นที่ช่วยหาทางออกให้ได้แต่ว่าตอนนี้ความเห็นของนักวิชาการมันแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนมาก
ครับครับ ครับ นี่นี่อย่าว่าแต่นักวิชาการเลยนะครับถ้าเกิดก้าวไปถึงรัฐบาลคนกลางหรือว่านายกคนกลางเนี่ยน่าจะหากันยากกว่านี้อีกเหมือนกัน
ครับ โอ้ยยิ่งยากมากเลยครับคำว่ากลางเนี่ยคือมันน่าน่าสนใจมากผมคุยกับทั้งนักวิชาการและคุยกับนักสันติวิธีหลายคนนะ ก็พูดประโยคนึงที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าทุกวันนี้ คนที่เป็นกลางหรือมีภาพเป็นกลางเนี่ยจะเป็นที่รังเกียจมากของทั้งสองฝ่าย
ถูกถูกกล่าวหาว่าโลกสวย
ใช่ไหมใช่ไหมคือถ้าเป็นฝ่ายของคุณสุเทพเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะบอกว่า
ครับ
พวกนี้พวกโลกสวยเป็นเป็นกลางเขาว่าเป็นกลางนี่เป็นอย่างไรคุณจะเป็นกลางระหว่างความความชั่วร้ายความดีได้ยังไงใช่ไหม
ครับ
ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะมองกันว่าถ้าคุณมันเป็นกลางแต่ว่าไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
คุณไม่เห็นด้วยกับเราก็แปลว่าอีกฝั่งหนึ่ง
จนก็เป็น เป็นเป็นศัตรูกับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นสถานการณ์ที่ประเทศไทยก็คงจะไม่เคยประสบมาก่อนนะครับ
ครับ
ทำให้ความพยายามในการที่จะหาเส้นทางที่เราเคยมองว่าเป็นเส้นทางสายกลางนะที่ทุกฝ่ายอาจจะมีความเห็นต่างกันบ้างแต่ว่าสามารถที่จะหาจุดยืนร่วมกันได้ แล้วก็หาทางออกร่วมกันเนี่ยมันยากมากขึ้นนะครับแม้แต่ทางด้านองค์กรภาคเอกชนเนี่ยเจ็ดองค์กรที่
ครับ
พยายามจะมีบทบาทในการที่จะเป็นเวทีกลางขึ้นมาเนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ง่ายเพราะจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
ความเห็นของใครก็ตามที่ออกมามันจะถูกตีความไหมว่ามันไป
เอื้อ
สอดรับ
ครับ
วาระของใครหรือว่าไปเอื้อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดเราไปดูทั้งหมดที่เสนอกันมาเนี่ยจุดร่วมจุดหนึ่งที่เราเห็นกันชัดๆเลยคือว่ามันต้องมีการปฏิรูปการเมืองเกิดขึ้นแล้วล่ะ
ใช่ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฝั่งที่หนุนกับกปปสหรือว่าฝั่งที่หนุนกับรัฐบาลอย่างวันนี้เนี่ยคุณธีรยุทธ์ก็พูดถึงประชามติ ในขณะที่สปปปหรือนักวิชาการห้าสิบห้าคนเนี่ยก็พูดถึงการทำประชามติ ในขณะที่ทางฝั่งองค์กรธุรกิจเองเนี่ยก็พูดถึงการปฏิรูปการเมืองเหมือนกัน
ครับ
แปลว่าณวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้ข้อตกผลึกร่วมกันนะว่าเราควรจะปฏิรูปการเมืองเพียงแต่ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงกันมากกว่า
ครับ คือผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นนักคิดหรือว่านักวิชาการหรือว่าภาคประชาสังคมส่วนไหนก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็คงจะมีความเห็นไม่แตกต่างกันมากในเรื่องของ การทำการเมืองไทยให้มันดีขึ้นไงใช่ไหมครับ
ครับ
ผมคิดว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าจะต้องปฏิรูปการเมือง นะครับทุกคนก็ยอมรับว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ นะครับเรื่องความไม่เป็นธรรมในสังคมนะครับ ถ้าเป็นภาพที่เห็นเป็นรูปธรรมหน่อยเรื่องที่ดินทำกินเรื่องการทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกกลุ่มนะ
ครับ
รู้ว่านี่คือนี่คือรากฐานคือต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เรื่องทุจริตเรื่องคอร์รัปชันเรื่องความเลวร้ายทางด้านการเมืองทุกคนเห็นหมดเลยว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้เพราะฉะนั้นก็มีข้อเสนอนะครับแม้แต่คุณอนันต์ปันยารชุนนะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อตอนที่สัมภาษณ์กับกับเราเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดนี้จริงๆแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะ
ครับ
ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนไม่มีใครปฏิเสธเห็นด้วยกันแต่ทุกวันนี้ปัญหาใหญ่คือว่าไอ้ปัญหาหลักๆที่เป็นปัญหาพื้นฐานของประเทศเนี่ยมันถูกบิดด้วยประเด็นตัวบุคคล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าคุณชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้คุณก็เลยปฏิเสธไอ้ที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับและสิ่งที่จริงๆแล้วนักวิชาการทั้งหมดที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยรู้จักกันหมดนะ
ครับ
ใช่ไหม
ก็เมื่อก่อนก็เคยนั่งนั่งโต๊ะวิพากษ์ด้วยกันนี่แหละ
ใช่จะวิพากษ์แล้วก็มีจุดยืนที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นสมัยที่ต่อสู้กับเผด็จการทหารเผด็จการอะไรที่มันเป็นภาพชัดเจนเนี่ยจุดยืนไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าพอมาวันนี้เนี่ยมันมีประเด็นการเมืองเข้ามาแทรกมันทำให้เรื่องของตัวบุคคลเนี่ยมันเป็นบทบังความสำคัญของสิ่งที่เป็นประเด็นที่เป็นเนื้อหาหลักจริงๆไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่า จริงๆมันคุยกันได้นะ
ครับ
นะครับแต่ว่าคือไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันไม่จำเป็นต้องตั้งป้อมว่าถ้าฉันเเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณกับผมอยู่คนละพวกกันนะว่าหรือถ้าคุณเห็นกับฝ่ายนั้นแสดงว่าคุณกับเราไม่ใช่พวกเดียวกันเนี่ยนะผมคิดว่านี่คือประเด็นที่
ครับ
ที่ถ้าถามว่าจะมีใคร สามารถทำให้ ทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะฝั่งวิชาการที่น่าจะเป็นพลังสำคัญในการหาทางออกเนี่ยคุยให้กันรู้เรื่องเนี่ย ผมว่าตรงนี้แหละที่จะดึงทั้งสองฝ่ายนี้มาคุยในประเด็นที่เป็นปัญหาหลักของสังคมมากกว่าที่จะคุยถึงสถานการณ์เฉพาะหน้าหรือตัวบุคคลอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้แน่นอนครับทางนปชเนี่ย ความจริงวันนี้ก็เป็นวันที่เขาตอนแรกมีมีนัดนัดหมายใช่ไหมที่จะมีการระดมคนมาชุมนุมใหญ่กันที่กรุงเทพเนี่ย
นัดตอนแรกนัดไว้ ครับ ครับ
แต่ตัดสินใจล้มเลิกแผนนี้ไป
ครับ
แต่วันนี้ได้มีการออกแถลงการมาแทนนะครับแน่นอนเนื้อหาหลักก็คือปฏิเสธบทบาทและอำนาจของกปปส
ครับ
และเตรียมเดินหน้ารณรงค์การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ
ใช่แต่ว่าท่าทีที่ที่น่ากังวลมากกว่าคือท่าทีของคุณณัฐวุฒิซึ่งเป็นแกนนำนปชแล้วก็เป็นรัฐมนตรีด้วยในขณะนี้เนี่ย
ครับ
คุณณัฐวุฒิบอกว่าถ้าเกิดสถาปนาระบอบสุเทพขึ้นมาได้เนี่ย ตัวเขาเองอ่ะก็จะขอเป็นกบฏเหมือนกัน ตรงนี้ก็แปลว่าถ้าเกิดยังเรายังไม่แก้ปัญหาจริงๆเนี่ยเราก็จะมีปัญหาวนเวียนว่าสมมุติว่าใครเข้ามาครองสู่อำนาจก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาต่อต้านอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ครับคือมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์กันอยู่แล้วแหละว่า
ครับ
ถ้าไม่แก้ปัญหาพื้นฐานนะครับไม่พยายามที่จะหาจุด ความเห็นที่ร่วมกันได้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยกันเนี่ย ไอการที่จะมีอีกฝ่ายหนึ่งลุกขึ้นมาล้มล้างอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางจบสิ้นหรอกนะครับ
ครับ
เพราะจะเพราะฉะนั้นแล้วก็สิ่งที่ที่เราก็ภาวนาว่า น่าจะถึงจุดหนึ่งหรือจะถึงเวลาหนึ่งที่จะมีใครที่สามารถจะดึงให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถคุยในประเด็นที่มันเป็นปัญหาพื้นฐานของสังคมได้มากกว่าเรื่องตัวบุคคล
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนในบรรยากาศเฉพาะหน้าตอนนี้เนี่ยคำพูดท่าทีของแต่ละฝ่ายมันมีความหมายเป็นอย่างยิ่งอย่างคืนนี้ ก็คงต้องดูนะครับว่าคุณสุเทพ เทือกสุบรรณเนี่ยจะมีจุดยืนนะครับจะ ประกาศอะไรที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วครับเวลาเย็นนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย